ยินดีต้อนรับสู่ Shadow Desires ช่องที่เราสำรวจมุมมืดที่สุดของหัวใจมนุษย์เรื่องราวที่ลอกเปลือกอารมณ์ความทรงจำ และความจริงออกทีละชั้นหากคุณชอบเรื่องราวเข้มข้นอารมณ์ลึก และส่วนตัวสุดๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเรานะคะการสนับสนุนจากคุณช่วยให้เรานำเรื่องราวมนุษย์สุดมหัศจรรย์มาแบ่งปันได้มากขึ้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนนี้มาดำดิ่งสู่เรื่องราววันนี้กันเลย คืนนั้นหนักหน่วงกว่าปกติวันพฤหัสบดีที่เงียบเกินไปนิ่งเกินไปคืนที่อากาศเต็มไปด้วยความคิดที่หนีไม่พ้นฉันนอนหงายมองตามรูปร่างจางๆที่แสงจันทร์สาดลงบนเพดานเสียงไม้ลั่นของบ้านดังก้องยิ่งกว่าเดิมทุกถอนหายใจของลมราวกับกระซิบสิ่งที่ยังไม่ถูกพูดโทมัสสามีของฉันไปทำงานต่างประเทศนานสองเดือนแล้วตอนนี้ผ่านไปสามสัปดาห์ตั้งแต่เห็นหน้ากันครั้งสุดท้ายความเงียบของบ้านไม่ใช่ความสงบอีกต่อไปมันคือความว่างเปล่า และความเหงามีวิธีเลื้อยคลานใต้ผิวหนังเมื่อไม่มีใครอยู่ยั้งมันไว้นั่นแหละตอนที่ฉันได้ยินเสียงประตูแง้มเปิดตอนแรกคิดว่าเป็นลมแต่แล้วเงาก็เคลื่อนผ่านแสงโถงทางเดินแม่ครับเป็นอีธานลูกชายวัยสิบเก้าของฉันเสียงเขานุ่มนวลไม่มั่นใจเขายืนอยู่หน้าประตูมือข้างหนึ่งกำกรอบประตูแม้ในแสงสลัวฉันยังเห็นความตึงเครียดที่ไหล่เขาร่างกายที่ทั้งกระสับกระส่าย และหลงทางอีธานฉันพูดพลางลุกขึ้นนั่งเล็กน้อยมีอะไรเหรอเขาไม่ตอบแค่ยืนนิ่งราวกับไม่แน่ใจว่าจะก้าวเข้ามาหรือเดินจากไปสุดท้ายเขาก็พูดเบาๆผมคุยกับแม่ได้ไหมครับฉันโบกมือให้เขาเข้าใกล้เขานั่งลงขอบเตียงแข็งทื่อห่างเหิน มือประสานแน่นฉันรู้ว่ามีอะไรหนักอึ้งกดทับเขาเขาเคยเงียบเสมอแต่คืนนี้ความเงียบของเขาหนักอึ้งอีธานฉันพูดนุ่มๆบอกแม่ได้ทุกอย่างมีอะไรอยู่เขากลืนน้ำลายก่อนตอบมันอธิบายยากครับเขาพึมพำ ผมรู้สึกแปลกๆหลงทางไม่รู้จะทำยังไงกับมันหัวใจฉันบีบแน่นฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาช่วงนี้คืนนอนไม่หลับอารมณ์ฉุนเฉียวสายตาที่จ้องมองไปในความว่างเปล่าราวกับถูกอะไรบางอย่างที่เห็นคนเดียวหลอกหลอนแปลกยังไงฉันถามเขาลังเลแล้วกระซิบตั้งแต่พ่อไปทำงานมันเหมือนทุกอย่างเงียบลงผมโฟกัสอะไรไม่ได้ รู้สึกโกรธตลอดเวลาแต่ก็ไม่รู้ทำไมฉันถอนหายใจช้าๆเธอคิดถึงเขาเขาส่ายหัวไม่ใช่แค่นั้นผมคิดถึงคำที่พูดกับพ่อก่อนเขาจะไปการทะเลาะโง่ๆคำที่อยากเรียกคืนคำพูดสั่นเทาออกจากปากเขา และครั้งแรกที่ฉันเห็นเด็กชายเบื้องหลังผู้ชายที่กำลังเติบโตกลัวไม่แน่ใจเจ็บปวดฉันเอื้อมมือแตะแขนเขาเบาๆอีธานความรู้สึกผิดมีวิธีทำให้ทุกอย่างดูมืดกว่าความจริงพ่อรักเธอเธอจะได้คุยกันอีกนี่ไม่ใช่จุดจบแต่เขาดูไม่เชื่อ ผมว่าแม่ไม่เข้าใจ เขากระซิบเสียงสั่นมีอะไรเกิดขึ้นก่อนพ่อจะไปอากาศในห้องเปลี่ยนไปฉันรู้สึกชีพเต้นแรงมองเขากรามเกรงตาจ้องพื้นหมายความว่ายังไงมีอะไรเกิดขึ้น ฉันถามเขาลังเลหายใจลึก ผมบอกพ่อว่าผมเกลียดเขาเขาพูดว่าผมอยากให้เขาไปเลยและอย่ากลับมาคำพูดกระทบฉันเหมือนไฟฟ้าช็อตเขากดดันผมหนักมากเรื่องมหาลัยอนาคตทุกอย่างแล้ว ผมก็ระเบิดออกมาแต่พอเขาจากไปจริงๆเขาไม่แม้แต่บอกลาและตอนนี้ผมหยุดคิดไม่ได้ว่าพ่อจากไปเพราะผมน้ำตาคลอใน ดวงตาเขาเสียงแตกที่คำสุดท้ายอีธานฉันกระซิบแต่เขาส่ายหัวแรงๆผมพยายามเพิกเฉยครับแม่ผมพยายามทำเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ไม่ใช่ทุกคืนผมได้ยินช่วงเวลานั้นวนซ้ำในหัวการหายใจเขารวดเร็วตื้นเขินฉันเห็นความตื่นตระหนกเพิ่มขึ้นเฮฉันพูดขยับเข้าใกล้มองหน้าฉันสิเธอไม่ได้ทำให้เขาจากไปเขาจากเพราะงานไม่ใช่เพราะเธอบางครั้งผู้ใหญ่ต้องเลือกที่เจ็บปวดแต่คำปลอบของฉันดูไม่ถึงเขาเขาจ้องฉันตาเป็นประกายด้วยความเจ็บ ผมไม่เชื่อครับเขาพูดเบาๆ ผมว่าพ่อจากไปเพราะทนผมไม่ไหวแล้วเขาลุกขึ้นกระทันหัน เดินวนไปมาในห้องมือสั่นตอนลูบผมผมคิดว่า เขาจะโทรคิดว่าเขาจะส่งข้อความหรือเช็คอินแต่ไม่มีสามสัปดาห์แล้วแม่รู้ไหมว่า มันรู้สึกยังไงความโกรธในเสียงเขาแตกเป็นความเศร้าอีธานหยุดนะฉันพูดนุ่มๆได้โปรดเขาหันมามองหายใจหอบทุกคืนผมนอนไม่หลับคิดว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นกับพ่อล่ะถ้าผมไม่มีโอกาสบอกขอโทษความเจ็บในคำพูดทำให้อกฉันปวดฉันลุกขึ้นเดินข้ามห้องไปหาเขาชั่วขณะเขาต้านแต่แล้วไหล่เขาก็ทรุดฉันดึงเขาเข้ามากอด และนานไม่มีใครพูดเขาสั่น ผมแค่อยากให้พ่อกลับบ้านเขาพูดเสียงอู้อี้อยากให้ทุกอย่างปกติอีกฉันรู้ฉันกระซิบและมันจะเป็นเธอจะเห็นนี่ไม่ใช่นิรันดร์เขาไม่อยากออกจากห้องฉันคืนนั้นฉันเลยบอกว่าอยู่ได้จนกว่าจะหลับเขานอนลงข้างฉันหายใจไม่สม่ำเสมอความคิดยังวงเวียนความเงียบระหว่างเราหนา แต่ไม่ทนอีกต่อไปฉันตระหนักคืนนั้นบางครั้งความรักไม่ใช่คำพูดที่ถูกต้องมันคือการอยู่ตรงนั้นคำสัญญาเงียบๆว่าเธอไม่โดดเดี่ยว เมื่อเขาหลับสนิทฉันมองเพดานอีกครั้งรูปแสงจันทร์นุ่มนวลขึ้นฉันคิดถึงโทมัสความห่างไกลระหว่างเราว่าครอบครัวที่ใกล้ชิดที่สุดก็ลอยห่างได้ ไม่ใช่เพราะหยุดห่วงใยแต่เพราะหยุดคุยฉันสัญญากับตัวเองตอนโทมัสกลับเราจะแก้ไขเราจะคุยเราจะหยุดแกล้งทำเป็นปกติ เพราะความเงียบที่ไม่ถูกตรวจสอบกลายเป็นพายุเช้ามาอีธานเงียบแต่สงบคำแรกที่พูดตอนกินข้าวเช้า ขอบคุณที่ฟังเมื่อคืนครับฉันยิ้มเสมอเขาพยักหน้าคนซีเรียด้วยช้อนวันนี้ผมจะโทรหาพ่อเขาพูดในที่สุดแม้เขาไม่รับผมแค่อยากให้เขารู้ว่าผมขอโทษประโยคง่ายๆกล้าหาญ และจริงมันเหมือนแสงแดดทะลุเมฆทำสิฉันพูดนุ่มๆเขาจะอยากได้ยินจากเธอบ่ายนั้นอีธานหายเข้าไปในห้องฉันไม่ตาม บางช่วงเวลาต้องเกิดส่วนตัวนาทีผ่านไปชั่วโมงแล้วฉันได้ยินฝีเท้าเขาลงโถงตาแดงแต่ยิ้มจางๆดึงมุมปากเขารับสายเขาพูดเราคุยกันฉันถอนหายใจโล่งเขาบอกเขาคิดถึงเราอีธานเล่าต่อว่าพ่อขอโทษด้วยพ่อคิดว่าผมต้องการพื้นที่แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าผิดฉันยิ้มน้ำตาคลอดังที่บอกเธอเห็นไหมเขารักเธอใช่อีธานพูดนุ่มๆผมแค่ต้องการได้ยินคืนนั้นบ้านรู้สึกต่างเบาขึ้นเราทำอาหารเย็นด้วยกันหัวเราะเรื่องมุกเก่าๆความเงียบที่เคยแขวนระหว่างเราหายไปแทนที่ด้วยความรู้สึกเหมือนบ้านอีกครั้ง แต่ขณะมองอีธานหัวเราะฉันตระหนักบางครั้งเรารอคนอื่นมารักษาเราในขณะที่สิ่งที่ต้องการจริงๆคือการให้อภัยตัวเองก่อนเขาแบกความผิดเหมือนเงา และเมื่อปล่อยมันออกเขาเริ่มก้าวกลับสู่แสงสองสัปดาห์ต่อมาโทมัสกลับบ้านเมื่อเขาเดินเข้าประตูอีธานไม่ลังเลวิ่งไปกอดพ่อสิ่งที่ไม่ได้ทำมาหลายปีโทมัสชะงักแล้วกอดกลับแน่นผมขอโทษอีธานกระซิบเสียงโทมัสแตกตอนพูดฉันด้วยในช่วงเวลานั้นบ้านไม่เงียบอีกมันมีชีวิต และครั้งแรกในรอบนานฉันรู้ว่า ครอบครัวเราไม่พังมันกำลังเยียวยาคืนนั้นสอนฉันสิ่งที่ไม่ลืม ความรักไม่หายไปเพราะเราทำร้ายกันมันซ่อนใต้ผิวหน้ารอจังหวะที่เหมาะสมให้ถูกมองเห็นบางครั้งแค่การสนทนาเดียวการสารภาพความเจ็บไม่ใช่ความปรารถนาก็พาคนกลับจากขอบความเงียบ และขณะมองครอบครัวคืนนั้นนั่งใต้ชายคาเดียวกันฉันตระหนักว่าบางพายุ ไม่ได้มาทำลายมันมาล้างทางเมื่อโทมัสกลับฉันคิดว่าทุกอย่างจะเข้าที่เหมือนชิ้นส่วนปริศนาที่ประกบกันหลังหายไปนานแต่บางครั้งเมื่ออะไรในครอบครัวแตกมันไม่ส่งเสียงมันแค่ขยับ และแม้รอยแตกไม่เห็นมันยังอยู่รอความเงียบที่เหมาะสมให้ก้องกังวานสองสามวันแรกทุกอย่างเกือบปกติเรากินข้าวเย็นด้วยกันหัวเราะอีธานดูเบาขึ้นราวกับบทสนทนานั้นยกน้ำหนักพันปอนด์ออกจากอกแต่การเยียวยาไม่ใช่เส้นตรงมันโค้งดิ่ง และบางครั้งวนกลับสู่ความเจ็บค่ำวันหนึ่งสัปดาห์หลังโทมัสกลับฉันพบเขานั่งคนเดียวในห้องทำงานแสงโคมไฟตั้งโต๊ะทาสีครึ่งหน้าเขาเป็นเงาเขาจ้องเอกสารเปิดบนแล็ปท็อปแต่ตาไม่ขยับห่างไกลหลงทางวันยาวเรอฉันถามนุ่มๆเขามองขึ้นช้าๆยิ้มจางๆใช่แค่ตามงานฉันก้าวเข้าไปคุณเงียบช่วงนี้เขาลังเลแล้วปิดแล็ปท็อปมันแปลกที่กลับบ้านความเงียบที่นี่ต่างไปคำว่าต่างติดอยู่ในใจฉันฉันอยากบอกเขาว่าความเงียบกลายเป็นภาษาในบ้านนี้ภาษาที่พูดดังกว่าคำพูดแต่ฉันแค่พยักหน้าเราจะหาจังหวะใหม่เขายิ้มแต่ตาพูดอย่างอื่นอะไรที่ฉันอ่านไม่ออกคืนนั้นฉันตื่นเพราะเสียงเบาๆจากโถงทางเดินเสียงหอบเบาๆแล้ว ร้องให้แผ่วฉันรีบไปห้องอีธานเขาพันในผ้าปูที่นอนหายใจเร็วตากระพริบใต้เปลือกตาปิดอีธานฉันพูดนุ่มๆแต่ไหล่เขาเขาสะดุ้งตื่นเหงื่อโชกตาตื่นกลัว ไม่เป็นไร ฉันกระซิบเธอปลอดภัยเขากระพริบตาเร็วพยายามหายใจให้ปกติมันรู้สึกจริงมากเขาพูดในที่สุดฝันว่าพ่อจากไปอีกผมพยายามหยุดเขาแต่เขาหายไปมันแค่ฝันฉันเตือนฉันรู้เสียงเขาสั่นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นอีกถ้าพ่อจากไปถาวรละฉันหายใจลึกแล้ว เราจะเผชิญด้วยกันเธอไม่เคยโดดเดี่ยวอีธานเธอไม่เคยเขาพยักหน้าแต่สีหน้าหลอนราวเด็กชายยืนในซากปรักหักพังของสิ่งที่ยังไม่เข้าใจเช้าถัดมาฉันพบโทมัสในครัวถ้วยกาแฟในมือจ้องออกนอกหน้าต่างคุณได้ยินเขาเมื่อคืนใช่ไหมฉันถามเบาๆเขาไม่หันใช่เขาพูดเขาร้องไห้ในฝันฉันรอสุดท้ายเขาพูดอีกเสียงต่ำสิ่งที่แย่ที่สุดคือฉันจากไปคิดว่ากำลังสอนวินัยคิดว่าพื้นที่จะทำให้เขาโตแต่สิ่งที่ทำคือทำให้เขารู้สึกถูกทิ้งเสียงเขาแตกที่คำสุดท้ายโทมัสเขาส่ายหัวไม่มันจริงฉันคิดว่าทำดีที่สุดสำหรับเขาสำหรับเราแต่บางทีฉันแค่หนีความผิดพลาดตัวเองเรายืนในความเงียบข้างนอกโลกสงบพระอาทิตย์ขึ้นเหนือสนามนกขับขานแต่ข้างในพายุยังโหมเงียบเงียบวันต่อมาขณะทำความสะอาดห้องอีธานฉันพบกระดาษพับใต้หมอนลายมือยุ่งเหยิงรีบเขียนในช่วงอารมณ์ดิบมันไม่ใช่สำหรับตาใคร แต่ในฐานะแม่ฉันหยุดอ่านไม่ได้บางครั้งผมรู้สึกเหมือนมองไม่เห็น ทุกคนเห็นเวอร์ชั่นของผมที่พวกเขาต้องการไม่ใช่ตัวจริงผมพยายามเป็นอย่างที่พ่อต้องการแต่ล้มเหลวตลอด และผมรู้ว่ามันเจ็บเขาผมแค่ อยากหยุดเป็นความผิดหวังฉันนั่งบนเตียงคำพูดเบลอด้วยน้ำตาลูกชายฉันเด็กชายเงียบอดทนคิดมากกำลังสู้ศึกที่ไม่มีใครสังเกตเขาไม่โกรธโลกเขาโกรธตัวเอง และความตระหนักนั้นตัดลึกกว่าอะไรค่ำวันนั้นท้องฟ้ามืดเร็วฟ้าร้องกลิ้งไกลฝนตกกระทันหันอีธานนั่งริมหน้าต่างหูฟังเสียบมองฝนเทฉันนั่งข้างเขาเงียบๆบนพื้น จำได้ไหมตอนเด็กๆฉันพูดนุ่มๆเธอวิ่งออกไปในฝนยื่นมือเหมือนจับดาว เขายิ้มจางๆใช่แม่เคยตะโกนให้กลับเข้าไปฉันกลัวเธอป่วย ฉันพูดหัวเราะเบาๆแต่เธอเคยบอกว่าฝนทำให้รู้สึกมีชีวิตเขามองออกไปอีกสีหน้านุ่มลงมันยังเป็นอยู่ครับมันเป็นเวลาที่ทุกอย่างเงียบอย่างเดียวบางอย่างในน้ำเสียงติดใจฉันความเจ็บเงียบเหมือนคืนที่เขามาหาฉันอีธานฉันพูดนุ่มๆเธอเจ็บได้เธอไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างแต่ห้ามยอมแพ้ตัวเองเขาไม่ตอบแต่ตาเป็นประกายในเงาสะท้อนกระจกเด็กชายยืนขอบการเป็นผู้ชายกลัวตก แต่ภูมิใจเกินขอความช่วยเหลือสัปดาห์ถัดมาทุกอย่างถึงจุดแต่อีธานกลับจากมหาลัยโกรธห่างเหินตรงไปห้องปิดประตูดังโทมัสตามไปฉันได้ยินเสียงเขาสงบแต่หนักแน่นแล้วอีธานคมดุดันภายในวินาทีเสียงดังขึ้น คุณไม่เคยเชื่อในผมอีธานตะโกนไม่จริงโทมัสโต้กลับฉันแค่อยากให้เธอพยายามผมทำแล้ว แต่ไม่เคยพอใช่ไหมไม่มีอะไรที่ผมทำพอสำหรับคุณมีหยุดชะงักแล้วเสียงอะไรแตกฉันวิ่งไปเปิดประตูอีธานยืนสั่นโคมไฟตั้งโต๊ะแตกพื้นโทมัสยืนตรงข้ามหน้าซีดช็อกชั่วขณะไม่มีใครพูดแล้วอีธานกระซิบเสียงดิบผมขอโทษครับพ่อผมแค่ผมแบกไม่ไหวอีกโทมัสก้าวช้าๆเธอไม่ต้องและก่อนอีธานขยับเขาดึงเข้ามากอดแน่นไม่นุ่มมันสิ้นหวังหนักด้วยความเข้าใจผิดปีปีอีธานแต่เขาร้องเหมือนเด็กที่กลั้นหายใจนานเกินโทมัสชายที่ภูมิใจเกินแสดงอารมณ์ร้องด้วยช่วงเวลานั้นเหมือนอะไรในบ้านแตกเปิดให้แสงกลับเข้าหลังจากนั้นเราสามคนนั่งในห้องนั่งเล่นอากาศยังหนักอารมณ์ไม่มีใครพูดนานไม่จำเป็นอีธานเอนไหล่พ่อเหนื่อยแต่สงบโทมัสมองฉันเหนือหัวเขากระซิบเราจะโอเคและครั้งแรกฉันเชื่อจริงๆสัปดาห์ผ่านความตึงเครียดจางเป็นนุ่มนวลความเข้าใจเงียบอีธานเริ่มบำบัดไอเดียเขาเองไม่ใช่เราเขาบอกอยากเรียนรู้จัดการเสียงในหัวโทมัสเริ่มทำงานบ้านบ่อยขึ้นหาเวลาอาหารค่ำครอบครัวคุยเล็กๆเกมกระดานดึกที่กลายเป็นเสียงหัวเราะ และฉันเรียนรู้ฟังมากขึ้นพูดน้อยลงหยุดพยายามแก้ทุกอย่างบางครั้งความรักไม่ใช่ทางแก้มันคือความอดทนชนิดที่ถือพื้นที่ให้ความเจ็บใครสักคน โดยไม่พยายามลบมันคืนหนึ่งหลายเดือนต่อมาอีธานยื่นโทรศัพท์ให้ ผมอยากให้แม่อ่าน เขาพูดมันเป็นข้อความที่เขียนถึงพ่อขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ผมผมรู้ว่าผมผลักคุณออกแต่ผมแค่ต้องการรู้ว่าคุณจะอยู่โทมัสอ่านเงียบแล้วมองขึ้นน้ำตาคลอเขาไม่พูดอะไรไม่จำเป็นการเยียวยาไม่เสมอมาพร้อมดอกไม้ไฟ หรือคำขอโทษที่แก้ทุกอย่างข้ามคืนบางครั้งมันเงียบบางครั้งเป็นคุยดึกกอดเดียวข้อความที่บอกฉันยังอยู่ คืนนั้นขณะมองพวกเขาพ่อและลูกนั่งเคียงข้างไม่มีกำแพงเหลือฉันตระหนักสิ่งลึกซึ้งความรักไม่ลบความเจ็บมันไถ่ถอนมันเอาแตกหักกลายเป็นแข็งแกร่งกว่า และในที่สุดนั่นคือ เรื่องราวเราไม่ใช่โศกนาฏกรรมไม่ใช่ตอนจบสมบูรณ์ แต่เป็นพยานถึงพลังของการอยู่เมื่อเดินจากไปง่ายกว่าหากเคยรู้สึกครอบครัวกำลังแตกสลายจำไว้นี้ความเงียบสร้างกำแพงแต่ความซื่อสัตย์หรือมันลงอย่ารอจังหวะที่เหมาะพูดสิ่งที่รู้สึกบางครั้งจังหวะคือตอนนี้หากเรื่องนี้สัมผัสคุณโปรดกดไลค์คอมเมนต์ และติดตามการสนับสนุนของคุณช่วยเราแบ่งปันเรื่องมนุษย์จริงๆเรื่องที่เตือนว่าความรักไม่ว่าเสียหายแค่ไหนก็หาทางกลับบ้านได้เสมอนี่คือ Shadow Desires และเช่นเคยจงใจดีจงเข้มแข็งและอย่าหยุดเชื่อในโอกาสครั้งที่สอง